ครับ ก่อนทำการติดตั้งนะครับเราซื้อของมือสองมาแล้วก็มาตรวจเช็คกันก่อนว่าทุกอย่างมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันหรือเปล่านะครับ ก็มาลองกับแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับครับ ครับ ก็มาดูสายไฟจากฝั่งนี้นะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ สายไฟสีขาวกับสายไฟสีดำนี่คือพับนะครับ สายไฟสีม่วงกับสีชมพูก็คือเกี่ยวกับไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนสายไฟสีเหลืองสีน้ำตาล สีฟ้า อันนี้คือเกี่ยวกับ ปรับเลนส์กระจกขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงอาจจะเป็นคู่นี้ ซ้ายขวาอาจจะเป็นคู่นี้ครับครับ สีน้ำตาลเป็นเมนเป็นตรงกลางนะครับครับ เดี๋ยวมาลองมาลองดูครับ สายนี้ก็เป็นไฟบวกนะครับ ลองเรามาลองดูลองพับดูก่อนนะครับ อันนี้ไฟบวก อันนี้ไฟลบครับ อ่าพับแล้วโอเคกางออกก็สลับขั้วกันครับ ครับอ่าอันนี้กางครับก็ใช้งานได้ครับแต่แช่ไว้ก็ไม่มีเสียงดังครับ ต่อไปก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเป็นคู่นี้นะครับก็คือชมพูกับม่วง ครับ ไฟเลี้ยวติดครับไฟเลี้ยวไม่กระพริบเพราะว่ายังไม่ผ่านรีเลย์ครับยังไม่ได้ติดตั้งเข้ากับตัวรถอันนี้เราต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงมันก็จะยังไม่กระพริบครับ ต่อไปก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาก็เป็นสามเส้นนี้นะครับ เส้นตรงกลางก็เป็นสีน้ำตาลก็ เนี่ยนะครับน้ำตาลก็จะเป็นเมนตรงกลางครับ ลง สลับอีกข้างหนึ่งนะครับ ขึ้นโอเค ครับ เข้าครับ ออกครับโอเคทุกอย่างใช้งานได้ครับก็ อ่าอันนี้เราเช็คข้างซ้ายไปแล้วก็เอาข้างขวามาเช็คด้วยนะครับ ครับอันนี้คือข้างขวาก็ทำ ทำการเช็คเหมือนกับข้างซ้ายเมื่อสักครู่นะครับ โอเคมาโอเค ครับก็เป็นอันใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียก็ ทำการติดตั้งได้เลยครับ ก็คิดว่าคงจะทำกันได้นะครับ ท่านที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์คลิป กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ หรือจะกดไลค์เพจให้ผมด้วยก็ดีครับ ส่วนท่านที่ชมผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ก็รบกวนฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินสายไฟการติดตั้งนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ มาให้ท่านชมครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ